ตอนนี้รถเกิดอุบัติเหตุนะครับแอฟริกา สวยมากทุกคน
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Jedza Racing นะฮะ อี พี สอง นี้ครับ เราก็เดินทางกันไปต่อที่กอเซโลนะฮะ เส้นทางก็จะโหดร้ายหน่อยนะทุกคนนะ อี พี นี้เดือดมาก ดูกันไปเรื่อยๆ ยาวๆ
นี่ก็ พักรถครับพักคนด้วยแบบหนึ่งก่อนค่อยไปต่อสกอร์เซโลน่าขึ้นน่าจะมืดอยู่อ่ะ ฟ้าน่าจะมืดอยู่ อ่ามีเจ้าตัวเล็กมาให้กำลังใจด้วยเนี่ยงับงับอายหาวแล้วง่วงเราไปนอนไป ทักทายนักท่องเที่ยว <laughs> มาฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ นี่ฮะเราก็มีพี่ แอฟริกาวิน ซี เอฟ พัน แอล ฮะ นี้ ซี เอฟ สามร้อย แอล ห่างกันเจ็ดร้อยซีซีนะทุกคนแต่ไปด้วยกันได้ครับเรา สายเลือดเดียวกัน นะครับ ถ้าพี่ขึ้นไปพี่นำลายผมเลยก็ได้นะพี่เพราะพี่เคยขึ้นแล้วฮะ
นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เจอพี่ที่ขับแอฟริกาพันร้อยนะฮะ คือเขาชื่อพี่เก๋นะครับ บังเอิญมาเจอกันตอนที่ซื้อเสบียงที่เซเว่นก่อนขึ้นกอเซโล พี่เขาก็บอก เอ้ย ไปไหนกัน ก็เลยบอกไปกอเซโลพี่ เขาเลยบอก อ้าว ถ้างั้นไปทางเดียวกัน ไปด้วยกันเลย เขาว่า แล้วก็ไปเลยฮะ ตรงนี้ก็ได้โอกาสเล่นกล้องนะครับ หรือว่าทักทายคนดู <laughs> ก็ขับไปเรื่อยฮะ ก็ทางก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ ทางไปกอเซโลช่วงเย็นนี่คือแบบ Amazing มาก ไป ระหว่างทางก็แสงสวยประมาณนี้เลยนะครับ คือแบบช่วงเย็นนี่สวยมากนะฮะ ก็มีถ่ายแบบแนวตั้งบ้างนะครับ คือแบบ มันแบบตรงไหนสวยก็เอาขึ้นมาถ่ายเลยฮะ ตอนนั้น เพราะว่า GoPro นี่ไม่ได้กดถ่ายนะครับ แสงก็สวย สวยมากครับตอนเย็น คือไปกอเซโลนี่ถ้าไม่กลัวค่ำเนี่ย วิ่งเส้นเนี้ย ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันได้บรรยากาศนะครับ แสงมันสวยมาก แล้วภูเขามันซับซ้อนกันเป็น layer ไป เนี่ยฮะ สุดยอด
ตอนนี้ก็ถึงทางขึ้นแล้วนะฮะกอเซโลแล้วครับทุกคน อันนี้ก็เป็นทางดินยาวๆเลยดูดิ ยี่สิบโลอ่ะบวกอ่ะยี่สิบสองโลทางดิน อันนี้มาทางง่ายแล้วนะฮะไม่มาทางไม่ไปทางยากนะ พรุ่งนี้อาจจะลงทางยากไว้ดูก่อนนะฮะ เฮ้ ขับ ซี อาร์ เอฟ ก็ต้องมาทางอย่างเงี้ยแหละทุกคนหาหาที่ unseen สวยๆ โคตรแจ๋ว ตามพี่ใหญ่แอฟริกาเป็นพันร้อยพัน พัน L ไปเรื่อยรถเราดันสบายอยู่แล้วไปครับ
นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นทางดินยาวๆเลยนะทุกคนเนี่ยทางลงเขาฮะ ไปกอเซโล บรรยากาศก็เย็นแล้วฮะ มันก็ใกล้จะมืดแล้วมันก็จะโพเพไปเรื่อยๆฮะ ดีที่มีพี่เก๋ที่เขานำทางนะครับ ที่เขาพาไปด้วย มีเพื่อนไปก็เลยอุ่นใจหน่อย ทางมันจะเป็นอย่างเงี้ยยาวๆเลยครับ แล้วตอนกลางคืนนี่คือแบบลำบากหน่อยฮะ แต่ก็โอเค สู้ไปเรื่อยๆฮะ สนุกครับ บรรยากาศนี่แม่งสุดยอดเลย ได้ทุกรสชาติ บอกเลย คุ้มมากทริปนี้ที่ได้ไปเที่ยวนะครับ ปีใหม่ หกเจ็ดเนี่ยครับ
ทุกคน คือเราขึ้นกอเซโรตอนกลางคืนนะ ทางฝั่งนี้ก็ไม่ได้แย่ขึ้นง่ายกว่า ดอยสอยดาวเยอะ ดอยสร้อยมาลัยอะนะ ทางนู้นน่ะ ถ้าตอนกลางคืนนี่ยากมากบอกเลย แต่กอเซโรทางมันมีทางง่ายอยู่ก็ขึ้นได้นะครับ เน้นทางหลักเอานะ อย่าไปทางยากๆนะ มันจะมืดหน่อย แต่ก็โอเคฮะ เราติดสปอตไลท์มามันก็อยู่สว่าง เอาเรื่องเลย เดี๋ยวเราปิดสปอตไลท์ให้ดู เดี๋ยวโชว์ของกัน นี่ปุ๊บ มืดเลยนะทุกคนดู พอเปิดปั๊บ โอ้โห แจ๋ว เนี้ย ไป
อ้วนเอาของความเก็บ
อืม เก็บไหนอะ มีแต่จะหนีบไว้ฮะ
ฮะ
หนีบไว้นะ หนีบไว้นะ หนีบไว้หนีบเนี่ย
พอดีตรงนี้มีสัญญาณ
ทุกคนเนี่ยฮะ ติดรถเก๋งสองคันนะทุกคน รถเก๋งนะ คือรถเก๋ง standard เนี่ยไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้นะ คนขับนี่แบบมานะมากทุกคนนะ โอ้โห ของแท้ กอเซโลครับ ทีแรกกะหกโมงฮะ ตอนนี้จะสองทุ่ม จะทุ่มแล้ว น่าจะทุ่มกว่าแล้วจะสองทุ่ม เฮ้ยฮะ เดี๋ยวรอเขาสักพัก เดี๋ยวไปกันต่อทุกคน
ตรงนี้เราก็รอรถเก๋งขึ้นนะครับ เพราะว่าอีกนิดเดียวเราก็ถึงที่หมายแล้วครับ ก็ได้พักผ่อนกันต่อไป ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กอเซโลเป็นที่เรียบร้อยนะ กว่าจะมาถึงเห็นทางไหม ต้องช่วยคนรถขึ้นไม่ไหวนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูทะเลหมอกที่กอเซโลนะครับ นะฮะ ตอนนี้ดูอะไรไม่รู้เรื่องฮะ มันมืดไปหมดเลยไม่เห็น <coughs> เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะฮะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน ไปดูกันครับ เตรียมตัวได้ทุกคนนะ แต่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  รู้ไม่กันว่าเธอกลับมาได้ไหม ไอ้จะถึงก็ โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กอเซโลตั้งแต่เมื่อคืนนะ เมื่อคืนมันมืดมากเลยนะ บอก มองอะไรไม่เห็นเลยฮะ นี่ก็ตอนเช้า ก็ที่อินเสิร์ตนะครับ นี่ หมอกผาแดง นะครับ นี่กอเซโลนะฮะ สวยนะครับ ปีใหม่ด้วย ที่นี่ใครมาล่าทะเลหมอกเจอแน่นอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินดีกว่านะครับ ไป ชมทะเลหมอกพอแล้ว
อะไร เกินมาหาแล้วเนี่ยเราปวดตัวจริง เมื่อกี้เรา
เป็นไงบ้างครับ สวยไหม
เสือก
<laughs> ช่วงนี้ก็ เดินทางต่อนะครับ เก็บเต็นท์เสร็จก็ขึ้นมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ข้างบนนี่สวย มากเหมือนกันนะฮะ เมื่อเช้าลงไปถ่ายข้างล่างไง ไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยแม่งมีที่ให้ถ่ายด้วย ก็เลย เพิ่งได้ขึ้นมาตอนเก็บของเสร็จว่าพี่เจ้าของที่บอกนี่ข้างบนเนี่ยที่ชมวิวสวยนะครับ ก็เลยขึ้นไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ออกเดินทางนะฮะเพื่อไปตามหาน้ำตกกอเซโลฮะเห็นไหมผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้จักน้ำตกกอเซโลนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน มันค่อนข้างที่จะเข้าไปลึก พอสมควรนะฮะ เราขับมอไซค์เข้าไปได้แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกนะทุกคนนะ คือทางมันก็ไม่ได้ง่ายๆอ่ะ ทางมันก็เอนดูโรเลย ทั้งชันแล้วก็แคบนะครับ ก็ มีอะไรอยู่ข้างหน้าก็น่าจะรู้นะครับว่า ขึ้นอินเสิร์ตไปแล้วอ่ะ <laughs> ถึงตอนนั้นคือแบบเป็นจังหวะที่แบบลุ้นระทึกมากนะ แล้วแบบ ต้องออกมาอีกสองกิโลอ่ะ ทางแคบๆเพื่อตามคนไปช่วยทุกคน เอ๊ตรงนี้ก็กอเซโลที่ ทัวร์กับก้าพี่วุฒิพี่บาสมาถ่ายนะครับตอนนั้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่คนยังไม่ค่อยรู้จักน่าจะมาตรงเนี้ยกันเยอะเพราะตรงนี้มันมองเหมือนแบบมองเป็นทางต้นน้ำเหมือนต้นหมอกไปอะนะ ก็เลยจอดดูจักหน่อยนะแล้วก็เดินทางกันต่อเลยทีเนี้ยนี่แหละน้ำตกกอเซโลไปดู นี่ครับตรงนี้ทุกคนนะครับเห็นไหมเป็นลำธารน้ำลงไปเนี่ย เนี่ยจริงๆอ่ะน้ำตกเนี่ยน้ำตกกอเซโลมันต้องจอดตรงนี้ฮะแล้วเดินเข้าไปอีกตรงนู้น สักพักอ่ะแต่ไม่ไกลขนาดนั้น แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็เลยเดินทางเข้าไปลึกแบบลึกเลยนะครับ แล้วเนี่ยทุกคนจอดมองอยู่นะเอ้ยสงสัยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยครับตรงเนี้ยเดินเข้าไปข้างในอ่ะซ้ายมืออ่ะ แป๊บเดียวก็ถึง <laughs> ช่วงนี้คือใส่มายาวๆคือไม่รู้เลยนะว่าเลยน้ำตกมาแล้ว <laughs> เล็กเหลือเกินทาง ตรงนี้ขับมาสักพักครับก่อนถึงจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ตรงนี้เหวอเลย จริงๆ และอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับคือแบบว่าพี่เก๋ขับรถลงคูทางเป็นทางน้ำตกนะตรงนี้ฮะ เกิดขึ้นแบบเร็วมากคือแบบเขาตามลายผมมาแต่ผมออกขวาเขาออกซ้ายนะฮะมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะเหมือนมีทางแบบลาดออกมาฝั่งเนี้ยนะทุกคนเห็นไหมมันเป็นสองทางผมออกขวาแต่เขาออกซ้ายก็เลยเกิดอุบัติเหตุ ขึ้นจนได้โดยที่แบบไม่มีใครนึกว่ามันจะเกิดขึ้นเลยฮะตอนนั้นคือแบบตกใจมากทุกคนไม่รู้จะช่วยเขายังไงแบบคิดได้เฮ้ย ออกไปตามชาวบ้านนะฮะ ขับรถออกไปทางแคบๆมันอีกสองโลอ่ะ คือเพื่อตามคนมาช่วยแต่ถ้าเราไม่ออกไปคือแบบ ไม่รู้จะไปยังไงวันนี้คือแบบต้องต้องอยู่ตรงนี้เลยแต่ก็ ดีที่พี่เขาไม่เป็นไรมากนะครับ รถก็ไม่เป็นไรมากถือว่า แข็งแรง หลังจากนั้นผมก็ขับรถออกมาตามชาวบ้านนะครับบอก พ่อหลวงนะฮะพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับว่าเกิดอุบัติเหตุนะฮะ เขาก็นั่งงงๆเอ้ยเกิดอุบัติเหตุตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็ถามเด็กๆก็มองตาแป้วเลยไม่รู้เรื่องอะไร แจกขนมกันไปที ก็เลยแบบ พอบอกสักพักเขาบอกเดี๋ยวเขาไปตามคนไปช่วยแล้วเขาก็ลงไปก่อนผมเลยผมก็ขับรถตามลงไปทีหลังนะทางก็แคบๆเหมือนเดิมมายังไงไปอย่างนั้นนะทุกคน เหนื่อย ช็อตเนี้ยคือหอบอะ หอบจริง แต่ก็ดีตอนไปถึงแล้วก็เจอชาวบ้านนะครับทุกคนมาช่วยโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยนะฮะเอาเงินให้เขาเขาก็ไม่เอาน้ำใจแบบ สุดๆนะครับคนบนดอยนี่ผม เชื่อในน้ำใจเขาเลย คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตลอดนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะทางผู้ใหญ่นะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ เขามาถึงก่อนผมอะผมไปบอก ก็คอยกันคิดกันเอ้ยเอาไงดีเขาก็โยนเต็นท์ให้ผมก่อนเอาเต็นท์ขึ้นไปเก็บก่อนเขาว่า แล้วก็รอฮะทุกคนเอาเชือกเนี้ยเชือกไปดึงรถขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูเลยทุกคน
พี่ที่เขารู้ก็ควรจะทำอะไรเขาก็ค่อยๆเอาไม้ออกนะฮะเคลียร์ทางให้มันโล่งนะฮะก่อนที่เราจะดึงกันขึ้นมาฮะผมก็ได้จะยืนอึนอยู่แล้วก็ช่วยเขา
อ่าหายไหม
หลังจากที่เรากู้รถขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับก็เช็คความเสียหายฮะว่าเป็นอะไรบ้าง ก็เท่าที่ดูนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับอาจจะมีรอยตรงที่ บาร์ ข้างข้างซ้ายนะถ้าจำไม่ผิดของเขา มีรอยแต่บาร์ของทูราเทค ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โคตรดีแข็งแกร่งมากนะฮะนี่พี่เก๋ก็อธิบายครับ เออเขาบอกว่าลืมปิด traction หรือลืมเปิด traction อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ก็เอารถไม่อยู่นะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุ ตรงนั้นเลยก็ดีนะฮะที่ไม่เป็นอะไรมากเราก็ยังตามหาน้ำตก กอเซโลกันต่อไปนะครับ ไม่เข็ดนะฮะ มาไหนๆก็มาแล้วก็เลยต้องแบบว่าเฮ้ย ต้องไปดูให้ได้ เกิดขนาดนี้ก็ไม่ยอมนะฮะ จนกว่าจะได้ดูคือวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ออกจากกอเซโลแน่ก็เลยแบบตัดสินใจป่ะพี่ ไปดูให้มันได้แล้วก็ไปเจอจริงๆครับ
ครับ ตอนนี้เราจะไปน้ำตกนะครับกอเซโล ที่เราไปล้มมาเราไปล้มมารอบหนึ่งแล้วที่แอฟริกาล้มอีก โอ้ทุกคน น้ำตกกอเซโลนะ ลงมาค่อนข้างที่ยากประมาณสักห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตรนะ คือที่นี่คนไม่ค่อยรู้จักนะทุกคนน้ำตกอ่ะ ถ้าใครมาก็ต้องระวังมากๆครับ ทางมายากมาก เดี๋ยวไปดูสวยจัง นี่ทุกคนมาถึงแล้วเออ โคตรสวย ตามที่อินเสิร์ตเลย วู้ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆลมไปรอบหนึ่งนู่นลงเขาไปรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวทุกคนสวยมากครับน้ำตกที่รอซู ไม่ใช่กอเซโลพูดผิด <laughs> เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปเลยแต่ที่นี่สวยจริงเป็นหมายที่แบบถ้าไม่ใช่มีชาวบ้านนำนะ ถามให้ละเอียดนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือนพวกผมเลยไปนู่นเลยไกลเลยเป็นกิโลเลย โอเคไป
หลังจากนั้นก็ออกมาจากน้ำตกนะครับก็เดินทาง เข้าทางหลักนะครับเพื่อออกมาจาก กอเซโลนะก็ขับลงไปเรื่อยๆ ก็จนถึงข้างล่างฮะสภาพคือแบบดูไม่จืดเลยตอนมาฝุ่นคักยังไงตอนกลับก็ฝุ่นคักอย่างนั้นนะฮะทุกคน ก็ขับลงไปเรื่อยๆฮะจนกว่าถึงก็ยังกลับไปด้วยกันพร้อมกับ พี่เก๋ที่ขับแอฟริกานะก็ขับไปด้วยกันนะฮะ ก็ไปลากันข้างล่างนะฮะไปแซวกันนิดหน่อยนะฮะก่อนจะบอกลากันนะฮะ แล้วเราก็เดินทางกันต่อ ที่เราจะไปคือแม่โถนะครับ แม่โถนี่ถึงมืดเลยนะครับ เป็น อี พี ที่สามนะฮะ อี พี นี้ก็ พอสมควรแล้วนะฮะกอเซโลก็สนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะทุกคน ขับลงมาก็ถึงป้ายทางขึ้นบ้านกอเซโลนะฮะ ทางนี้คือตอนที่เรามาตอนกลางคืนนะมันมืดนะครับเลยไม่ได้ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ก็ขากลับเลยแวะถ่ายก็ได้รูปสวยๆมาสองรูปนะครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จก็เดินทางกันต่อนะฮะลงไปที่เซเว่นก่อนที่เราขึ้นมานะครับ ก่อนจะบอกลาและแยกย้ายกันไปนะครับไปตามทางนะฮะตามหมายของใครของมันนะครับผม
เดี๋ยวนี่มีอาการไหนแต่ซ้ายปกติได้อยู่แต่ขวานี่มีหลังจากลงลงกอเซโลมาทุกคนโคตรยับดูดูดูสภาพรถโอ้โหเอาไปคุกคุกฝุ่นมาโดนแอฟริกาที่ลงน้ำตก
นะครับก็มาตั้งโซ่รถก่อนออกเดินทางครับไปแม่โถต่อนะก็ลาพี่เก๋ตรงนี้เลยนะก็ขับรถไปเติมน้ำมันด้วยกันแล้วก็บายบุยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่นะครับพี่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ทำ อี พี ที่สามออกมาเร็วๆนะฮะจะได้ปะผมจะพยายามตัดให้มันเร็วที่สุดนะครับตอนที่ผมขยันนั่นเองนะฮะก็ลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ปีใหม่ไทยแล้วนะฮะพอเลยสงกรานต์มาคลิปสองเพิ่งมานะทุกคน <laughs> ก็ขับรถไปเติมมันแล้วก็แยกย้ายครับขอบคุณพี่เก๋ครับแล้วเจอกันใหม่ติดตามต่อกันใน อี พี ที่สามนะครับว่าจะต้องเจออะไรบ้างนะฮะกับแม่โถบาลูโคเจอกันครับ